ของอีแม่
โอ้ย
เออ
คิวของแม่ติมื้อนี้
ไก่ของแม่
อันไก่ทงของอีพ่อ
เพิ่นก็ว่าโอ้แม่น้องไผเฮ็ดเป็นเฮ็ดแนวกินเก่งเนาะเพิ่นว่า
พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ ใส่ลงไปขัวเลย
สดลวงๆพี่น้อง ในเวลาปรุงแล้วครับ บุบรส
ตอนพิเศษ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องพร้อมสาวกาแฟมาแต่ใส่เดี๋ยวว่าหมูยมุนอกโลกอยู่ลูกผู้เดสูนี่แม่เฮ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่ ไปเกี่ยขี้ดินใส่มาบุนอนตื่นไหม เสียงโป่งเปงโป่งเปงอยู่เสียงแม่ไผแม่น้องไอ้พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮ็ดหยังสู้อยู่สู้กินตอนเช้า ฝนก็บ่ตก กึมกึมอยู่พ่อปานนี้ล่ะเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอยู่พ่อปานนี้ล่ะพี่น้อง
ผัก
ระวังหมอขวมเด้อนี่เด้อ
ก็อย่าทานนั่น
สวัสดีจ้าแม่น้องไฟจ้า
<laughs>
จ้าเดี๋ยวไอ้จ้า
ให้พี่น้องรุ่น
ว่าสิขวมบ่ขวมว่าติ
แม่น
เจียนอยู่เจียนไปนี่
ไปทานนั่นตัวนี้
เตานั้นเฮาเอามัน
เอาลงดีๆเพียง
เตาซิ่ง
คือไปจังซี่
มันจะตั้งไว้อยู่เด้ล่ะ
เตาซิ่ง แม่ผ้า
เดี๋ยวแม่น้องไฟตั้งดีๆก่อนมันใจบ่ดีเนาะ
การพักสีโพด
บ่ขวามนั่นมันค่ายอันนั้นอยู่
หึ โอ้มันมีเหล็กขัดแย้งดีตัวนี้
แม่น
แต่หมอใหญ่ก็เตาเนาะ
แต่ว่า อัน
หมอใหญ่กว่าเตา
ลืมมันสูงโพด
โอ้อาหารเกิดตัวนี้พี่น้อง
นี่จ้ะ
ที่เด็ดที่เด็ด
แกงไก่
เสียได้กินเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น
แกง ไก่บ้านน้ำยากะทิจ้ะ
บู
นี่เครื่องจ้ะสิต้มเครื่องอันแกงกัน
มีตะไคร้มีขิงมีพริกมีกระเทียมหัวข่า
กะทิ นี่ บักพร้าวขูดมาเรียบร้อยจ้ะ
ตัวนี้ครับ
บักพร้าวสดจากต้น
บุ้ย ข้าวโพดตัวพี่น้อง
จากสวน
มีอยู่ 2-3 คนครับ คนที่สี่บ่ทันมามีตู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เดี๋ยวก็
ไปตุละ
มาแล้วก็ไปเล่าไปธุระอยู่
เดี๋ยวแม่น้องไปสิคั่วไก่กัน
ไปหลายรอบแล้วลืมไปลืมน้ำตาลไม่ต้องคิด
โอ้
ไก่บ้านของแท้จ้ะ
รับรอง 100% เลยติ
ไก่ทุง
บ่ทง ไก่บ้าน
ในบ้านติมันนี่เฮาอีแม่
ของอีแม่
โอ้ย
เออ
คิวของแม่ติมื้อนี้
ไก่ของแม่
อันไก่ทงของอีพ่อ ไก่ทง
ไก่ถงไก่ป่าไก่ป่ามันของพ่อ
แม่น้องไผตื่น
เพราะว่ามันอยู่ป่าสวนดินผาลำ
แม่น้องไผตื่นมาแต่เช้าๆอัน
พอดีตัวติ
เขาคอกไก่บ่เปิดไฟเด้
เอากันนะว่าติ
สองโตพี่น้อง
ปาด
แต่ว่าเอามาแกงตัวเดียวจ้ะ
จะนัก จะนักจะเต็มเลยมื้อนี้ อันนี้ทำไมกินน้ำทีมงานเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับ
เอาได้เม็ดหน่อย
เด้อพี่น้อง
อย่าเฝ้ากินของก้อนกันแต่กินพร้อม
มากินแกงอัน
ทีมงาน
ไก่
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ แซ่บๆพี่น้อง น้ำเดือดแล้วเครื่องลงต้ม เครื่องแกงเฮา ต้มอันยับอันนั้นเนาะ พอ
ข่อยตัวยับทอน ไปรุ่นผ้าผีผ้าน้องเลาะเบิ่งกัน ต้นไว้
พันกะทิ เตรียมกะทิ
ที่กฐินน้อยเอามาให้ปลูก พ่อใหญ่เล่าปลูกไว้ นี่ก็ยอดบกกอก กินกับลาบไก่ลาบเป็ดนี่ว่ามันคักอยู่แล้วลาบงัวหังดีครับ หลายต้นอยู่แต่ว่าเพิ่นสิสับเอาตอนไหนเพราะว่าสับเอาไว้นี่ก็บ่เคยเอาจังซี่เคยมีแต่เคยกิน เนี่ยคันถ้าเฮาตัดเอาแม่นของไผ
มันเอาตอนไหน
จังว่าสิเอาตอนไหนซั่นเด้เอาไปเอาอยู่บ่อนใดมันซั่นเด้นี่ คันสิตัดเอามันสิบ่ตายซั่นติอันมันสิบ่เสร็จติซั่นเด้ ก็ยังว่าเคยวิเคราะห์อยู่ว่าเอ๊ะเพิ่นสิเอาใบนี่เอาตอนใดหนอเนี่ยพี่น้อง เบิ่งต้นใดหนอเบิ่งต้นจังซี่ก็ได้เนาะนี่เนาะ นี่ เพิ่นสิเอาต้นใดซั่นเด้บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปสับเอาอยู่วางใดมันสิเกิดหนอคือหน่อไม้บ่หนอซั่นเด้ก็คิดอยู่ เคยกินอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่เคยไปสับเอาบ่เคยเห็นเพิ่นสับเอาจักเที่ยแหม คอมเมนต์บอกนี่เด้อพี่น้องว่าเพิ่นเอาต้นใด นี่จังต้นจังซี่คันถ้าเฮาสิเอาไปแกงเนาะ สิไปตัดเอาเครื่องต้นมันสิบ่ตายติซั่นเด้เนี่ยจังต้นมันนี่ หรือว่ามันสิเกิดหนอขึ้นกับอัน หน่อไม้นี่ซั่นเด้ กำลังเป็นเชี่ยเป็นนี่ออกดอกมันบ่เพราะว่า ทางพุ่นแม่น้องไผกำลังสิคั่นกะทิอยู่พี่น้องก็เลย สงสัยนี่ล่ะว่าเอ๊ะเพิ่นสิเอาต้นใดโซนกับแม่น้องไผอยู่ คอมเมนต์เข้ามาบอกในเด้อผู้เคยไปซับเอาไว้ คันจังไปรุ่นก็ดีจังสิเอาจังบ่จังใดมันเหลวนี่ มืดตึบ นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ว่าสวนครัวพ่อใหญ่เราปลูกหยังไว้แน่ นี่ต้นหอม ทางพุ่นมันบักพริก มาเล่มมาเต็ม ปูดอยู่ที่แก่บุญต้นบุรพาโหระพาก็ว่าแม่น ทาง เดี๋ยวพ่อใหญ่รุ่นพาไปเบิ่งต้นอันหนึ่งต้นอิหยังดอกซื้อมัน พ่อใหญ่เอาบักทั่วลังมานะแม่น้องไผว่าบักทั่วลังบักกัน น้อยน้อยน้อยแดงๆ พ่อใหญ่เล่าว่าเล่ามาปลูกไว้กาไว้ มันอยู่ใกล้กับบักทั่วดิน อยู่ใกล้กับบักทั่วดินแล้วเป็นป่องก็มีวะนะ โอ้ยสนุก มีหลายต้นอันนี้เนี่ยเราปลูกไว้ผสมผสานกัน นี่จังซี่ก็เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ โอ้ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยฝนสุดท้ายก็จมให้ฝนคือเก่าล่ะ แรงคือเก่า จังได๋ลมวื้อๆอยู่นี่ล่ะอดสาวเด้อพี่น้องลมแห้งแน่ เป็นนี่ล่ะ หืเป็นได เป็นตามีหนูบ่ หืเป็นตามีหนูบ่ลูก หน้าตั้งหน้าไอ้ไผนี่มีหนูบ่นี่ หื วัดบ่วัดดีเลยเนาะกาแฟมื้อนี้เนาะ เย้บ่วัดดีเลยโอ้วัดดีแล้วโอ้ยโอ้ยให้พ่อก็เป็นเว้ยนะ ไปเบิ่งแม่น้องไผได้กินกันอีกล่ะ
มือล้างแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่
<laughs>
บ่ต้องเป็นห่วงเด้อว่าเตี้ย
อันนั้น หัวมันได้แล้วจ้ะถ้วยหนึ่ง
หัวมัน
อันนี้สิคั่นหางไว้ถ้าเป็นน้ำแกงจ้ะ
ถ้วยร้อยหนึ่ง แกงตื้มกันว่าเตี้ย
แม่น
ผู้ใดก็ว่าโอ้แม่น้องไผเฮ็ดเป็นเฮ็ดได้กินเก่งเนาะเพิ่นว่า
<laughs> คุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ย่อง <laughs>
<laughs> ที่แท้ก็เก่งอีหลีแหล้วเพราะว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดแนวอยู่ในกินก็สิ
พอได้อยู่จ้ะ
ไอ้แม่นลาวนี่เป็นผู้เฮ็ดแนวอยู่ในกินสู่ทีมงานกิน
เพราะว่า สมัยก่อนนี่แม่น้องไผ่สิเป็นคนอยู่บ้านเนาะบ่ไปเฮ็ดเวียกนำหมู่สิเย็บผ้าอยู่บ้าน
เลยเฮ็ดแนวกินถามหมู่
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไว้ท่าหมู่ห่า ลุงดุลได้ปูได้ปลา ไปไว้ให้แม่น้องไผ่ก็สิเป็นคนเฮ็ดไว้จ้ะ
ทั่วไว้ไทย
ผู้นั้นผู้นี้มาก็
เฮ็ดสู่กินว่าติ
ได้กิน
แม่น้องไผคั่นไปข้าวกันเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เครื่องไปต้ม <laughs> ไปตำพี่น้อง
เกี่ยวไว้ตำ
เครื่องไปตำก่อนเปื่อยแล้วจ้ะ ถัง ตำเครื่องกัน
เดี๋ยวเราได้ใส่พริกแกงบ่นี่ฮะ
เอาอันนี้ล่ะเฮ็ดเป็นพริกแกงเครื่องแกงเฮา
เอ้ เอาเครื่องอยู่เลยติ
เฮ็ดเอง
พ่อแหลกพ่อออกไปนี่
พอแล้ว
พอแล้วล่ะ
เอา
ไป
แม่น้องไผ่สิคั่ว
ปกติสิ
มื้อนี้ใส่กะทิคั่วเลยจ้ะ
ใส่ตรงเลย
ใส่ตรงเลย คั่วเครื่องแกงจ้ะ คั่วหอมๆกัน พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ
มาส้ม
อากาศดีดีพี่น้อง
แม่นอยู่คือพ่อหมู่เพิ่นกักตัวหรออยู่ในห้องในหยังอยู่กรุงเทพอยู่ในที่แออัดเนาะอยากให้มาชมบรรยากาศมา
แม่น
รับบรรยากาศ
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
สูดอากาศบ้านเฮาเนาะ
ผู้แต่ตนผู้เพิ่นบ่มีรถมาเพิ่นต้องได้
ผู้อัน
จ้างรถมานะพี่น้อง
โอ้ยวัดว่าล่ะผู้เพิ่นบ่มีรถก็บัดว่าเนาะ
จ้างมาก็บ่น้อย
จักสิมีรถจังได๋แหล้วแม่อสมเอ้ยแต่เงินเดือนข่อยสู้ลูกสู้เต้าสู้เมียกินก็จูวิตจูถือกอยู่ลางเที่ยได้
จ้างรถมาผู้ละหมื่นผู้ละอันนั้นโอ้ย
ลางเที่ยได้โทรว่าแม่ส่งมาให้จักอัน 5,000 แหน่บ่ไหวแล้วหลานน้อยบ่มีนมค่านมหรือว่าจังซี่ก็มีได้ผู้หนึ่ง
มีรถก็ใครยืนเดี๋ยวถ้ารถมา
บัดว่าเนาะ จังได๋ก็ภาวนาขอให้ FC สุขหม่องสุบ่อนอย่า
จะให้ติด
ติดโรคติดภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อพี่น้องเอ้ย
จะให้ จ้ะ
ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยขอเป็นกำลังแรงใจให้สุหม่องสุบ่อนแล้วครับ สู้ๆไปนำกัน
งานก็ย่านคือกันเลยนะ
แม่น
หมู่อยู่กรุงเทพ
ไปหันมานี่ก็
หมู่อยู่กรุงเทพล่ะหนักอยู่ช่วง
ต่างคนต่างระวังโอ้คอยไปคอยมาคือว่าล่ะต่าง เจ้าย่านข่อยข่อยย่านเจ้าคือว่าล่ะเนาะ
จั่งใดก็มากินแจงข้าวปุ้นโอ้แจงไก่
แซ่บๆ
แจงไก่ใส่อัน น้ำยากะทินำกันเด้อพี่น้องหอมห่วยๆล่ะ พริกแกงหอมแล้วจ้ะ คั่วอีก คั่วให้ มันมันๆกันแข็งๆกันจ้ะยังสิเติมน้ำแกง
ไปมาไปดูสิเฮ็ดเป็นแล้วเด้ เฮ็ดไปเฮ็ดมา บางคนก็ว่าโอ้ยข่อยเบิ่งแม่ของไผเฮ็ดก็โอ้ ได้เฮ็ดนำเรื่องเที่ยเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดนาก็เฮ็ดเป็น
มันจางกันเบิ่งโอ้ยคือใส่หน่อยแต่ข่อยมาใส่คือจางแต่ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย
แม่นจ้ะ
แม่นบางเที่ย
เอาให้มันเอาให้ถูกปากเจ้าของนั่นล่ะ
แม่นแซ่บเจ้าของก็ต้องไปสิแซ่บบ่แซ่บเท่าว่าติ
ได้มักเค็มมักจาง
ได้ยินเพิ่นเว้าดอกว่า
มักเค็มมักจางมักเผ็ดเราก็เติมเอาจ้ะ
เอา
คั่วกะทิแล้วแล้วจ้ะ หอมห่วยๆกะทิแข็งเอาไก่ลงไปคั่วนำจ้ะ
หมอกไปเนาะ
ไก่ลงไปคั่วเลย กระเทียมนี่เราบ่ตำจ้ะ ใส่เป็นหัว
เวลานี่สิได้สด
แม่น
หอมๆแบบนี้
กินเป็นหัวเลยแซ่บ คั่วให้ไก่สุกก่อนจ้ะบัดนี้ คั่วไก่สุกแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ปวดลวง
แม่น้องไผสิเติมน้ำกะทิจ้ะ อันนี้คือหาง กะทิ
เอาหัวลงไปแล้วติ
หัวคั่วเรียบร้อยแล้ว
โอ้น้ำเหลืองหุยๆพี่น้องเอ้ย
สิปิด ฝาหม้อไว้ก่อนจ้ะให้น้ำเดือดก่อน
ลมแห้งครับพี่น้องเอ้ยจะมันลมแรงขึ้นสิลมฝน ปานนั้นว่าฝนสิมาเด้ ตัวมื้อนั้นตัวมื้อนี้อยู่พยากรณ์ก็ได้
ไปว่าวันที่3วันที่4
แล้วก็ผักกาด
ตกบ่ตกบ่ติ
ผักกาดสดๆ
ปวดลวงๆแล้วพี่น้อง ในเวลาปรุงแล้วครับ
เกลือลงจ้ะ แต่ว่าเกลือขัวใส่ไก่แน่ล่ะ
เพื่อจะได้กลมกล่อม
ชูรสเด้อพี่น้อง
ในเนื้อไก่ว่าติ
อันนี้น้ำตาลจ้ะน้ำตาลนิดหน่อย ปลาแดกจ้ะ
โอ้ยปวดลวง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 
ปลาแดกเด้อจ้ะ กะทิสูตรแม่น้องไผ่ใส่ปลาแดกจ้ะ
มันสิเพิ่มความนัวไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
กะทิอีสานเพิ่นเอิ้น กะทิอีสาน
ซื้อเพิ่น โอ้
มันสิว่าลาวมัน
<laughs>
เลยอีสาน
ไทยอีสาน
เว้า
บางคนเอิ้นลาวอีสานเนาะก็แล้วแต่ไผสิเอิ้นแล้วว่าเนาะเว้า
เดี๋ยวร
ตรงๆสิแล้วว่าติ
อชิมกันนะรอซิม
รอซิมรอชิมบุ้ยรอชิมบ่นะโอ้ย
ออกไทย
ออกไทย
จังนั้นล่ะกันว่าเพิ่นเป็นอันไทย
ลาวกันว่าเป็นลาวอีสานว่าติ
กันเพิ่นเป็นว่าไทยอีสาน
ไทยอีสาน เอา
ซิมจักหน่อย
ไทยบ่ลาวก็เป็นพี่น้องกันคือเก่าหั่นล่ะ
เดือดเดือด
ลาวกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะพี่น้อง
พอน้องไผ่กับลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลาว
ไทยลาว
เออ
ลูกครึ่งไทยลาวพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ลูกครึ่งลาว
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้ แม่ลูกไฟได้ลูกครึ่งตัวนี้ไหม
ต้องใส่ เพิ่มเกลืออีก น้ำปลาเขาได้มาบ่
โอ้ย
ได้
ใส่เกียร์ละเอารถ
ปลาก็ได้มา
น้ำปลา
มันอ่อนจักหน่อยติ
ก่อนจ้ะ ต้องเอา
สีเข้มๆจักหน่อยล่ะมันเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นมันยังนัว
แมน หอมลงไปจ้ะ มื้อนี้มีแต่ไก่ล้วนๆ
เต็มๆเลย
บ่
แข็งๆนี่ละไก่แข็งๆ
มีอย่างอื่นแจม
บ่มีเห็ดเพาะแจมเลยว่าติ
จ้ะ
บ่มีลูกชิ้นใส่
ขอซิมอีกจักหน่อยกันนะ
กันพลาด
แกงข้าวปุ้นต้องเอาสี
สีหน่อยสีเข้มๆลอยๆประมาณ
สีแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวหอดมาเด้อคนเอ้ยเด้อ
<laughs> บ่
<laughs> เอากินข้าวกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุวรรณแล้วครับได้เวลาแล้วบัดนี้
มาเด้อพี่น้องบัดนี้แล้วแล้วแซ่บ
ล้างไม้ล้างมือเตรียมเลยบัดนี้ เดี๋ยวเวลาตักแล้ว หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอลแล้วครับ กินของง่ายนำกัน
เทเลยเสียงค่ะ
เทรถมันจังไง บึบรถ
ตอนอยู่พี่
เออเอาแตะน้ำออกก่อนตอนจังไหวติ
ตอนอยู่ในหม้อ
เอา
เดี๋ยว
เสียงงัวแม่น้องไผเอื้อนแล้ว
งัวเอิ้นแล้ว
ว่าหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้ว
นี่ผัก
ผักเกษตรจ้ะ
บุกเกษตร ถั่วงอกแล้วก็บุกทั่ว
ผักเกษตร ว่าผักขา
มาเด้อพี่น้อง
ผักขาอยู่สวนเนาะเดี๋ยวพี่น้องโอ้ยอยู่สวนในบ้าน
หลายผัก แถมกัน
แม่น้องไผ่มักกระเทียม
แบบมึงดูว่าติ มีตู้ติดธุระเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าเอามีตู้ไปใส่บ่ได้ว่าซั่นดอก
มาเด้อพี่น้องบัดนี้
เอาเดี๋ยวไปติ
โอเคโอเค
มาพี่น้องมากินนำกัน หลายผู้หลายคน
มาเด้อพี่น้อง มาละเอียด
โอ้ยลมแห้งเนาะ วุ่นวุ่นอยู่
ลมเย็น
มันปลา มีปลาหลายอยู่บ่พอนี่ ที่ เห็นสีบ่อนๆอยู่
หาย
เปลี่ยนจานป่ะนี่นะ
ตาม จานนี้ก็ได้ได้แล้วนี่ความ
บ่มาพักเกษตร
ผักสดๆพี่น้อง
เต้ลงอันนั้นก็ได้ เต้ลง มักกินข้าวปุ้นแต่ว่ามักกินผัก ไม่ได้กินผักหลาย
ผักหลายๆ
แม่นบ่ ต่างกันเดียวก็ไฟ
นะ
มากินกับพุ่นกับเขาอยู่แต่ว่า
ไม่ผัก เอากินผักหลาย
มีลักษณะไม่หรอก
ก็เกิดรักก็เกิดรักแต่ว่ามักผัก
แม่วันศิลป์ผู้หนึ่งมากันพักคา เล่ากิน
แซ่บนำผักนี่ล่ะเพราะว่า เวลาเรา ยามงานเนาะที่เพิ่นกองผักไว้หลายๆแหม
ไปกิน ไปซื้อกินนะ
ยุมเมายุมเมาบ่ติ
<laughs> ไม่พักกอง ไม่พักไปกอง
ที่ประตูเลาเว้าหาแม่ ที่ขายอยู่พระโขนง
ต้องไปกินงานวัดงานนั่นกิน แต่ว่าเขากินน้ำงานก็ได้
เราขายอยู่ข้างถนนข้างฟุตบาทได้ตอน
แม่น
ผักนี่เป็นต้นเป็นแถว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  ผู้ใดมักผักยังเรียกเอาเลย
ฟัง มันมีสุภาพนะ
เอาอีกบ่ป่ะ ฮะ
มันก็เข้ากัน
พอแล้วหมด2 ติว
หอมกะทิเนาะ กินหอมบักพร้าวห่วยๆ
พูดตอนนี้เหรอพี่น้อง
แม่น้องไผเด้ถึงบ่นี่
ถึง คิดอยากแต่หลายมื้อหรอ
เอามือหน้าบ่ติ เนี่ยผู้เพิ่นกักตัวอยู่โรงพยาบาลสนามเพิ่นอยู่ได้เห็นนะครับ เพิ่นอยู่ได้เพิ่น อยู่กันอยู่
โรงพยาบาลวัดน่ะ
แม่น ที่อยู่บ้านนั่นไกลหน้านะ
หม่องอยู่เพิ่น เย็นดีโพดดอกเพิ่นอยู่เป็น
อืม
ป่าไม้ บ่เป็นตาย้านดอกบรรยากาศดี
บรรยากาศดี
อืม
อันนี้อสม.มีหยังไปเป่าพร้อมหมอไปเป่าบ่ได้ย้านดอกพี่น้อง <laughs> ดีแล้วไปอยู่โคกอยู่ป่า
แม่นบ่ล่ะ
บรรยากาศดีอยู่
มันบ่เป็นตาย้านได้ยามนี่ยามเว้นน่ะ
มันขึ้นมันก็มีไฟอยู่
เพิ่นเฮ็ดอยู่ใกล้กันบ่บนเตียง บ่อนอยู่ร่วมกันเลย
เพิ่นอยู่เตียงอ่ะ
เออบ่อนที่ว่า
ทางคนไข้ก็อยู่นำกันนั่นล่ะแต่มันก็เฮ็ด ดีอยู่บ่ได้แออัดดอก ถ้าหมู่เฝ้าก็อยู่ไกลเติบอยู่100 เมตรพู้นน่ะ
อืม
บ่ได้อยู่ใกล้กันดอกเนาะ
หมู่เฝ้านี่ หมู่เจ้าเฝ้านี่เฮ็ดเต็นท์ไว้ต่างหาก
หมู่เฝ้าไปตื้อมันตาย้าน <laughs> นี่ในป่ามันบ่มีไฟนั่น
อืม
ฝนตกฝนลงก็หมู่เฝ้าพู้นล่ะบ่มีหม้องอยู่
มัน
<laughs> อยู่เต็นท์
มีเวรยามไปเฝ้าพร้อมกัน
เฝ้า หมอ อสม.แล้วก็ตำรวจ
บ่อยู่พุ่น
บ้าน เฝ้าบ่ต้องย้านว่า
นี่เนาะเพิ่นก็รักษาความปลอดภัยให้อยู่เด้อพี่น้อง
บรรยากาศดีเราก็มาปล่อยทิ้งดอกพี่น้อง มาก็ดูแลกัน
หลายผู้หลายคนไปว่าเอ๊ะไปปล่อยกันไว้กันได้นอมว่ากัน
บ่โรงพยาบาลสนามนั่นโอ้
แนวอยู่แนวกินเด้บัดนี้
บรรยากาศดี ให้อยู่ในกินเราก็เอาไปส่ง อันก็พากันนี่ล่ะพี่น้องไทบ้านก็เก็บเงินช่วยเหลือกันแล้วก็อสม.
ไปร่วมกันบ่
มื้อนี้ล่ะเอาเงินไปเอาของซื้อของไปให้
อืม
คนไทบ้านเพิ่นก็ ช่วยเหลือกันทุกคนพี่น้อง ผู้นั้นออกแหน่ผู้นี้ออกแหน่
ข้าวสารอาหารแห้งตัวผู้ใหญ่บ้านประกาศ
ก็ได้หลายก็
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ
เอาไปส่ง นั่นล่ะ
ให้บ้านก็ไปบริจาค
ไปให้ซุคนว่าแต่ไผมาพี่น้อง บริจาค มื้อนี้
บ่ได้ว่าพี่น้องไปพี่น้องเจ้าเด้อ
มีน้อยก็ออกน้อยซอยน้อยล่ะพี่น้อง มีหลายแหน่ก็ซอย
บ่ได้ว่าพี่น้องไผพี่น้องมันช่วยกันซุคนจ้ะ ก็บ่ปล่อยกันถิ้มอันก็ มีน้อยก็ให้น้อยผู้มีหลายก็ให้หลาย
ตามกำลังศรัทธาที่เฮามีอะเนาะ
แม่น บ่าบ่ถิ้มกัน อยู่กรุงเทพไปแออัดบ่มีหม้องสิรักษา
สู้ๆเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหมองสุบอลละครับเจ้าขาดปลอดภัยจากโรคโควิดสุผู้สุคนครับเช้านี้มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า